วัดโซรินซา หืม ประตูวัดแลดูซอมซ่อ ทั้งยังมีสิ่งประดับหรูหราอันใดนอกจากป้ายแขวนไว้ ที่แห่งนี้เป็นวัดโซรินซาหรือไร อามิตาพุทธ ขอประสกหยุดฝีเท้าลงก่อน ประสกเลยเวลาสักการะแล้ว ขอท่านมาใหม่ในวันพรุ่งนี้เถิด เออ เราไม่ได้มาสักการะพระพุทธองค์ หากแต่ บัดซบสิ้นดี มิทราบสมควรกล่าวเยี่ยงไร จะบอกว่านำคัมภีร์ปัญญาปารมีสูตรมาคืน ก็ดูกระไรอยู่ อ๋อ มิทราบท่านเจ้าสำนัก หมายถึงเจ้าอาวาสหรือ มาพบด้วยเรื่องอันใด เราใช่มาอาละวาด เรามาพบท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าอาวาสกำลังบำเพ็ญภาวนาอยู่ ทว่าหากบอกกล่าวเหตุผล พวกเราอาจจะพอนำไปเรียนเบื้องบนได้ เช่นนั้นเรียนท่านเราว่าชื่ออินจีโซมุน มีเรื่องเรียนท่านเกี่ยวกับคัมภีร์ปัญญาปารมีสูตร โมแอ เจ้าเคยได้ยินชื่อคัมภีร์ปารมีสูตรหรือไม่ ข้ามิแน่ชัดนัก หากเป็นวิชาปัญญาบารมียังเคยมีได้ยินบ้าง ทว่าสำหรับคัมภีร์ปัญญาบารมีสูตรมิเคยได้ยินมาก่อน อาตมาเป็นผู้ดูแลหออาคาตุกะ มีนามว่ายองกัก ได้ยินว่าประสกทราบร่องรอยของคัมภีร์ปารมีสูตรเป็นเรื่องจริงหรือไร ถูกต้องแล้วเรารู้เรื่องดังกล่าว โอ้ นับเป็นเมตตาของพระพุทธองค์โดยแท้ คัมภีร์ปารมีสูตรที่ถูกขโมยและหายสาบสูญไปนานถึงกว่า50 ปี นึกไม่ถึงว่าจะโชคดีถึงเพียงนี้ หมูแฮ นำพาประสบท่านนี้ไปยังที่ห้องของท่านเจ้าอาวาสเลย รับทราบ ถูกขโมยหรือ ท่านปู่บอกว่าหยิบยืมมามิใช่หรือไร บัดซบ มิน่าไหนเลยจะมีคนโง่เขลายินยอมให้ผู้อื่นหยิบยืมสมบัติล้ำค่าของสำนักตนเอง เชิญไปพบท่านเจ้าอาวาสด้วยกันเถิด อาตมามีนามว่ายังโอ เป็นผู้รับผิดชอบวัดโซริมซาแห่งนี้ ได้ยินมาว่าประสกรู้ร่องรอยของคัมภีร์ปัญญาปารมีสูตร บัดซบ เรื่องเราผิดพลาดไปแล้ว มีผู้คนมากมายปานนี้ ไหนเลยจะสามารถหนีรอดไปได้ ประสบ หา ถูกต้อง เราทราบเรื่องนั้นดี โอ้ สิ่งที่ตามหามานานแสนนาน ในที่สุดก็เป็นปาฏิหาริย์แห่งพระพุทธองค์โดยแท้ มิทราบคัมภีร์ปารมีสูตรอยู่ที่ใด เรื่องนี้ อมิตาพุทธ อมิตาพุทธ โอ้ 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 อมิตาพุทธ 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 ต้องขอบพระคุณประสกมาก คัมภีร์นี้ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดตำราของทางวัดเรา กระนั้นกลับถูกโจรขโมยไปเมื่อประมาณ50 ปีก่อน เราคิดว่าคงไม่อาจได้กลับคืนมาแล้ว ทว่าวันนี้ประสกกลับนำมามอบคืนให้ มิทราบสมควรขอบคุณเช่นไร มิได้ ท่านกล่าวเกินไป เราเพียงได้มาโดยบังเอิญ ได้มาโดยบังเอิญหรือ ถูกต้อง เราเป็นคนมาจากแดนโซซอน ทำงานเป็นลูกหาบในสำนักประกันพันลี้ หลายวันก่อนขณะเดินทางมาอย่างเมืองซองจู คิดออกหาอาหาร แต่หลงทางได้เข้าไปพักในถ้ำในป่า ระหว่างนอนบนพื้นถ้ำ กล่องไม้โผล่จากพื้นดิน เปิดดูออกก็เจอตำรากับจดหมายว่าเป็นสมบัติของวัดโซริมซา หลังออกจากถ้ำจึงมาอย่างวัดโซริมซา โอ้ ประเสริฐ เมื่อครู่ท่านว่าท่านทำงานในสำนักประการพันลี้หรือไร ใช่แล้ว เราทำงานเป็นลูกหาบณที่แห่งนั้น อมิตาพุทธมีเรื่องเช่นนี้ เจ้าสำนักประกันนั้นเป็นศิษย์ฆราวาสของเราเอง ถูกต้อง ชอนบอนซัมนั้นเป็นศิษย์ที่เราสั่งสอนมา ถือเป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านการฝึกวิทยายุทธเลยทีเดียว เรายินดียิ่งที่ได้เห็นวิชาปัญญาบารมีสูตรกลับคืนแก่เจ้าของ เช่นนั้นเราต้องขอลาก่อน ไม่ได้เด็ดขาด หากให้ผู้มีพระคุณจากไปเช่นนี้ วัดโซริมซาคงมิพ้นถูกชาวยุทธหัวเราะเยาะ พวกเจ้ามัวทำสิ่งใดกันอยู่ ยังไม่รีบเชิญประสบน้อยท่านนี้ไปยังหออาคาตุกะอีก มิได้ไม่ต้องรบกวน ได้คัมภีร์บารมีสูตรกลับคืนมาแล้วหรือไร ใช่แล้วท่านอาจารย์ปู่ คารวะท่านอาจารย์ปู่ ดูท่าคงเป็นหลวงจีนที่อาวุโสที่สุด หลวงจีนที่เหลือจึงยืนนิ่งมิกล้ากล่าวอะไรต่อ ผู้นำคัมภีร์กลับมาเป็นสหายน้อยผู้นี้หรือ เป็นเช่นนั้นประสกน้อยผู้นี้ได้พบคัมภีร์ปัญญาบารมีสูตรในถ้ำแห่งหนึ่งโดยบังเอิญจึงนำกลับมาให้แก่ทางวัดเรา เฮ้ ยอดฝีมือต้องเป็นยอดฝีมือแห่งแผ่นดินภาคกลางนี้มีผิดเพี้ยน ฮ่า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  นักเป็นอัจฉริยะธาตุอย่างแท้จริง อมิตาพุทธ เราต้องการสนทนากับประสบผู้นี้ จงส่งประสบผู้นี้ไปยังหอไตรปาปิฎก อ๋อ ช่วยเรียกมูมูมาด้วย หือ มิทราบเรียกมูมูด้วยเรื่องอันใด ช่วงนี้พลังฝีมือของมูมูมีใครก้าวหน้า อ๋อ รับทราบ เขาบอกให้นำคัมภีร์ปัญญาบารมีสูตรมาคืนหรือไร หา อ๋อ ขอรับ เราเพียงแค่ได้มาโดยบังเอิญ ฮ่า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  พระโสก็กล่าวเท็จได้ด้วยหรือ หา กล่าวเท็จหรือไร เราไหนเลย มิทราบเป็นหลักหรือเสริม ถ้าท่านหมายความว่ากระไรหรือ มิเป็นไร จงบอกกล่าวต่อเราเถิด บัดซบทั้งที่ทราบดีอยู่แก่ใจ คงไม่มีทางเลือกแล้ว เป็นเสริม หา เป็นเสริมหรือ ใช่แล้ว หากพิจารณาถึงพลังฝีมือของเขา อาจใช้เพื่อเสริมก็เป็นได้ ว่าแต่เจ้ามีความสัมพันธ์อันใดกับเขา เป็นท่านปู่ทวดของเรา คนผู้นั้นจัดว่ายอดเยี่ยมอย่างยิ่ง ถึงกับสามารถใช้เพลงเท้ารับมือเราได้ทุกกระบวนท่า จนในที่สุดเราต้องใช้วิชาอาสนะเก้าสวงร่วมกับหมัดเทพร้อยเก้าจึงสามารถโจมตีได้สำเร็จ แต่ดูอย่างไรก็ใครยินยอมอ่อนข้อให้ เพราะเขาไม่ได้ลงมือจู่โจมเราเลยสักครา เพียงทิ้งวาจาว่าวันหนึ่งจะนำมาคืนให้ก่อนอันตรธานหายไป คงเป็นวิชาจิ้งจอกสัญจร ว่าแต่วิชาอาสนะเก้าสวงหรือไร อ๋อ ดูเหมือนคราวก่อน ท่านปู่เคยบอกเราว่ามีวิชาที่สามารถทัดเทียมวิชาจิ้งจอกสัญจรได้ เป็นอย่างไร ฝึกฝนตามวิชาปัญญาบารมีสูตรจนครบถ้วนหรือยัง เราเองก็มิทราบแน่ชัด กระนั้นพิจากที่มิต้องการคัมภีร์นี้อีกต่อไป เชื่อว่าคงฝึกฝนครบถ้วนแล้ว เป็นดังที่ข้าคิด ตามสายตาเรา เจ้าถือว่าบรรลุระดับสุดยอดเป็นที่เรียบร้อย ท่านอาจารย์ศิษย์มาถึงแล้ว ทางนี้โมโม เด็กน้อยผู้นี้ก็ฝึกฝนมาไม่น้อย นอกจากเจ้าอาวาสคงไม่มีผู้ใดสามารถเทียบเท่าได้อีก เด็กน้อยผู้นี้เป็นหลวงจีนเทพพิทักษ์รุ่นต่อไปของวัดโซริมซา หลวงจีนเทพพิทักษ์วัดโซริมซานั้นมีตำนานอยู่สองเรื่อง ตำนานที่ผู้คนเล่าขานกันอย่างแพร่หลายที่สุดคือเรื่องเกี่ยวกับไข้โกน108อรหันต์ ซึ่งเป็นค่ายกลที่หลวงจีนสายบู๊ในสังกัดหออรหันต์แห่งวัดโซริมซาจำนวน108รูปร่วมกันตั้งขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อราว400 ปีก่อน จอมอสูรแห่งยุค นามคุงแทอัก ฉายาขวานปลิดชีพ ได้สถาปนาวังยุคโลหิตขึ้น เพื่อก่อสังหารผู้คนในยุทธภพ ฮ่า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 ใครในใต้หล้านี้จะกล้าหยุดยั้งข้าอีก ในยามนั้นมิมีผู้ใดสามารถรั้งขวางมันไว้ได้ แต่สุดท้ายมันกลับต้องยอมคุกเข่าสยบให้แก่ค่ายกล108อรหันต์ นอกจากนั้นเมื่อ300 ปีก่อนก็เกิดเหตุการณ์ทำนองเดียวกันนี้ขึ้นในดินแดนคำน้ำหรือแผ่นดินด้านใต้ของแม่น้ำ ปรากฏสุดยอดฝีมือสายมารที่ทุกคนต้องยอมสยบนามจักรพรรดิอสูรทมิฬ ทว่าพอเข้ามาท้าทายวัดโซริมซา มันก็ไม่อาจผ่านค่ายกล108อรหันต์ไปได้ กระทั่งค่ายกลนี้ได้ถือเป็นสุดยอดค่ายกลทรงอานุภาพไร้เทียมทาน ชนิดที่ยากหาผู้ใดทำลายได้ จนเมื่อประมาณ20 กว่าปีก่อน ก็มีตำนานอีกเรื่องหนึ่งอุบัติขึ้น ยุทธภพแผ่นดินภาคกลางต้องสั่นสะเทือนอย่างแรงจากการปรากฏกายของบุรุษผู้หนึ่ง คนผู้นั้นเลือกที่จะประลองยุทธภพสายมารและได้สะบั้นศีรษะออกจากบ่าของจักรพรรดิเจ้าโลหิต ผู้เป็นสุดยอดฝีมือสายมารต่อมาแม้แต่เจ้าอสูรเก้าธาราและเทพอสูรรออสูรนิบาตก็ยังถูกจัดการด้วยบุรุษผู้นั้น ราว3 ปีนับจากนั้นบุรุษผู้นั้นก็ท้าประลองกับยอดฝีมือสายมารแห่งแผ่นดินภาคกลางจนหมดสิ้น พวกสายมารทุกตัวจะต้องสยบแทบเท้าข้า เพราะข้าคือเทพยุทธภพสายมาร หลังจากคว้าชัยชนะในการประลองครั้งที่ 477 บุรุษผู้นั้นก็ได้รับการยกย่องเสนอเหมือนเทพยุทธสายมาร นามของมันคือคูยางพุง ฉายากระบี่เทพทลายฟ้า กลุ่มคนที่บูชาความแข็งแกร่งของมันได้รวมตัวขึ้นก่อกำเนิดเป็นวังสยบฟ้าแห่งเทพยุทธภพสายมาร ทว่าเรื่องราวกลับไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ จู่ๆบุรุษผู้มิเคยยุ่งเกี่ยวกับยุทธภพสายเทพก็มุ่งหน้าสู่วัดโซริมซา บุรุษผู้นั้นตกลงใจที่จะประลองกับค่ายกล108อรหันต์ตามลำพัง จนทำลายสุดยอดค่ายกลได้เป็นคราแรกในประวัติศาสตร์ ฮ่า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 มิเห็นจะสุดยอดกระไร สามเสริญท่านกระบี่เทพทลายฟ้า บัดซบสิ้นดี หากเสาหลักแห่งยุทธภพสายเทพพังทลายลงเยี่ยงนี้ คราวนี้คงให้ข้าดูแลแผ่นดินภาคกลางได้แล้วกระมัง ปลาโศกเราจะให้ท่านได้ประจักษ์ถึงพลังที่แท้จริงของวัดโสริมซา พลังที่แท้จริงหรือไร หรือนอกจากค่ายกล108อรหันต์แล้วยังมีสิ่งอื่นอีก ขออภัยท่านด้วย เนื่องจากค่ายกล108อรหันต์ถูกทำลายลงดังนั้น ผู้ที่สามารถพิทักษ์วัดเราได้ จึงเหลือแค่ท่านอาจารย์อาผู้เดียว เพื่อการนี้ศิษย์ยินยอมสละตำแหน่งเจ้าอาวาสและกักขังตนเองอีก10 ปี มิจำเป็นต้องทำเช่นนั้น ชะตามนุษย์เป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิตไว้แล้ว กล้าแข็งไม่เบา มองไปคงมิด้อยกว่าผู้ที่มาเยือนวัดเราเมื่อ10 กว่าปีก่อน มิทราบเป็นหลวงจีนจากที่ใด จงหลีกให้พ้นทางของเรา ฮ่าฮ่า ดูจากที่เจ้ายังมีเมตตาต่ออีกฝ่าย ธาตุอสูรคงยังมิได้กัดกร่อนจิตใจจนหมดสิ้น เราจะโจมตีเจ้าเพียง3 ครั้ง ลองขัดขวางไว้ หากยังคิดล้อเล่น ข้าจะไม่ปราณีอีก มีตั้งตัวอีกหรือไร คราวนี้จงทุ่มเทสมาธิให้ดี แล้วลองขับขวางไว้ให้ได้ ถึงมันจะเป็นยอดยุทธก็ตาม แต่แล้วเช่นไร บัดซบ หากมันมีจิตคิดสังหารเวลานี้ ข้าคงนอนทอดร่างเป็นซากศพไปแล้ว อีกกระบวนท่า แค่สองกระบวนท่าก็เพียงพอแล้ว ครานี้ท่านทำให้ข้าได้ตระหนักรู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า ดูท่าข้าจะเป็นดั่งกบในกะลา ว่าแต่วิทยายุทธเมื่อครู่มีชื่อเรียกหรือไม่ มันมีชื่อว่าสามกระบี่ตักม้อ เป็นวิชาลับที่ถ่ายทอดให้เฉพาะหลวงจีนเทพพิทักษ์ สามกระบี่ตักม้อ หรือวันหนึ่งเราจะกลับมาประลองอีกครา ขอท่านถนอมตัวไว้ด้วย ในตอนนั้นพลังที่แท้จริงของวัดโสริมซาจึงกลับกลายมาเป็นตำนานอีกเรื่องหนึ่ง เราทำหน้าที่มากกว่า60 ปีแล้ว คงถึงคราวที่ต้องสละตำแหน่งเสียที ทว่าปัญหากลับเป็นเด็กน้อยผู้นี้ แม้สามารถซุบซ่อมพลังและรักษาสถานะของหลวงจีนสายปูนได้เป็นอย่างดี แต่ด้านวิทยายุทธกลับไร้ความก้าวหน้า นี่จึงเป็นสิ่งที่เรากังวลอย่างยิ่ง มิทราบประสบช่วยสยบความทะนงตนของเด็กน้อยผู้นี้ได้หรือไม่ มิได้มิได้หรอก ฝีมืออ่อนแอเช่นเรา รังแต่จะทำให้ตนเองอับอายขายหน้า